โรงเรียนบ้านดอนปิน ขอนำเสนอกิจกรรมการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตาม 5 มาตรการของโรงเรียนบ้านดอนปิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 โรงเรียนบ้านดอนปิน ได้เน้นย้ำมาตรการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 จากหน่วยงานต้นสังกัดดังนี้ ข้อ 1 มาตรการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนปินได้มีการจัดสวัสดิภาพของนักเรียนตั้งแต่เดินทางเข้าสู่ประตูรั้วโรงเรียนจนออกจากโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย โรงเรียนมีการให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ มีการป้องกันภัยธรรมชาติ โรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีการป้องกันภัยจากยาเสพติด และป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา รวมทั้งการพัฒนาสุขาดีมีความสุข และพัฒนาโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าเชื่อถือ ข้อ 2 มาตรการการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนได้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมชดเชยให้กับนักเรียน ส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน ส่งเสริมความเข้มแข็งของระบบแนะแนวการชี้แนะแนวทางโค้ชชิ่งให้กับนักเรียน และส่งเสริมการป้องกันภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี ข้อ 3 มาตรการด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ โรงเรียนได้มีการประสานเครือข่ายด้านความปลอดภัย จากหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน ข้อ 4 มาตรการการจัดสนับสนุนค่าใช้จ่าย โรงเรียนได้ถือปฏิบัติตามแนวทางของโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีความตระหนักถึงความปลอดภัยในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้อ 5 มาตรการแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนได้มีการจัดอบรมให้ความรู้นักเรียนในเรื่องการป้องกันตนเองจากเหตุการณ์อันตรายที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา 3 ขั้นตอนได้แก่ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และเกิดทักษะในการช่วยเหลือตนเองจากภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของนักเรียน และทั้ง 5 มาตรการนี้ โรงเรียนบ้านดอนปิน ได้นำสู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านดอนปินอย่างยั่งยืน